สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมคลิปนี้พบกันนะครับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆเมื่อคืนนะครับขออภัยด้วยนะครับผมมาแค่สายรูดเนาะในรอบเดียวก็คือในหุ้นดาวโจนส์นะครับลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP นั้นหลุดนะครับเนาะดาวโจนส์ VIP เนี่ยเน้น 40 นะครับพี่ๆเขาออก 05 เนาะแต้มเดียวนะครับน่าเสียดายส่วนหุ้นดาวโจนส์ก็เหมือนกันเนาะเน้น 67เขาออก 86 นะครับ สำหรับแนวทางนะครับของเราใน ค่ำคืนนะครับค่ำคืนวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นะครับวันนี้ก็จะมีดาวโจนส์ star เนาะทดแทนกับหุ้นดาวโจนส์เนาะเสาร์อาทิตย์นี้หุ้นปิดนะครับพี่ๆ ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับ ลาวกาชาดนะครับคืนนี้ผมให้ไปที่เลข 0 กับเลข 6 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 6 61 63 69 01 03 09 3 ตัว 063ส่วนดาวโจนส์นะครับ VIP ดาวโจนส์ VIP ผมให้ไปที่เลข 0 กับเลข 4 สายรูดให้ไปที่เลข 0 นะครับ 03 07 08 43 47 48 นะครับ 3 ตัว 408 ส่วนดาวโจนส์ star นะครับ ดาวโจนส์ star ผมให้ไปที่เลข 9 กับเลข 3 สายรูดให้ไปที่เลข 9 นะครับ 94 96 97 34 36 39 3 ตัว 396 นะครับ นะครับผมก่อนออกไปนะครับพี่ๆน้องท่านใดที่รับชมคลิปแล้วนะครับแอดขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับเนาะในช่วงนี้ก็คลิปผมก็มัน คล้ายๆเหมือนจะโดนปิดกั้นเนาะก็ก่อนหน้านี้มีพี่ๆสมาชิกบอกว่า แนวทางที่ลงเนี่ยบางทีไม่เด้งนะครับพี่เนาะผมก็ไม่ค่อย รู้สาเหตุเท่าไหร่นะครับเนาะก็พยายาม เขาเรียกว่าศึกษาหรือว่าแก้ไขอยู่นะครับแต่ว่ายอดวิวยอดไลค์เนี่ยก็คือยังไม่เท่าไหร่นะครับเนาะนะครับเนาะหรือว่าพี่ๆสมาชิกอาจจะไม่ติดตามผมแล้วเนาะหรือว่ายังไงก็แต่ว่าท่านใดที่เป็นสมาชิกใหม่เนาะก็ฝากกดไลค์นะครับเนาะหรือว่าถ้ามีเวลาก็กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ